อ้าว เฉย เอาแล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง โชบอนในเกม วิ่งควิดอีกครั้งหนึ่ง จาก part ที่แล้วนะ เราได้กันกายมา แล้วก็ part นี้เราจะมาเล่น X Hunch Guy กัน เรื่องอื่นเราไม่สนใจ เราจะเล่นตัวละครใหม่อย่างเดียวนะฮะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ อยากซื้อของตัวใหม่ วันนี้เราจะเล่นกับด่านใหม่ด้วยนะครับ เราจะรอดไปหรือเปล่า เรามาดูกัน ดูดูของกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ลองกดมาก่อน ตังค์หมดเลย ไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค มา เราลองเล่นตัวนี้กันนะครับ แล้วก็เราจะไปด่านแลบนี่มันยากเกินนะ เราไปปิดก่อนสะพาน โอ้ น่าจะยากเหมือนกัน <laughs> งั้นไปอันนี้แหละ ไม่มีใครชนะเลยตัวนี้ เฮ้ย อะไรอะ Keep Armor What Take Enemy อ่า Attack แล้วก็ Stun ศัตรู Make Stun Longer by เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ตลกจัง อืม มี skill หลาย skill มาก อ่า งั้นเราเป็นอัน เราการโจมตีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน อ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ สะท้อน damage ป่ะ เนี่ย remove this card เอ้า from card pool ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ เหมือนใช้ครั้งเดียวประมาณนั้น อ่า โจมตีสองรอบ แต่ว่าการ์ดมันแรงอยู่นะ แล้วก็ อ่า อันนี้ดีกว่า อัน random card อ้อ อืม อ่า ตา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  อ้าว เป็นกบเหมือนกัน ตันมาก <laughs> จะสู้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายละ อะไรเนี่ย เอ่อ ยู เอ็น แล้วช่างแม่งอะ มันน่าจะเลือก choice แล้วมันไอ้นี่หรือเปล่า random card มา อ้าว ได้สามใบเฉย What อ๋อ อันเอ็กซ์ เพิ่ม Attack Speed โจมตีศัตรู อู้ อะไรวะเนี่ย Delete from reality เลยเหรอ จะไม่กลับมาอีกเลยอะนะ What คืออะไรอะ น่ากลัวจัง อ่า ไม่ ไม่ใช้แล้วกัน <laughs> อู้ ตายเลยเว้ย Wall of Gun Give Armor แล้วก็ Armor โจมตีและสตันศัตรู โอเค อะ โอ้ เกือบตาย Give บวก one attack for the two card เฮ้ย อันนี้ดิ ไม่รู้ว่ากี่ใบแล้วอะ แต่น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้ อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ นี่แล้วกัน น่ากลัวที่จะใช้การ์ด มันหมายถึง เรียลิตี้ เลยนะ เพราะว่าทั้งเกมเราก็ไม่ได้เล่นการ์ดนี้เลยเหรอ ประมาณนั้นไหม เปลี่ยนใครวะเนี่ย ใช่ครับ คือคุณผู้ชมนั่นแหละ อุ้ย damage ยี่สิบสองอัน เฮ้ย การ์ดหาย ชิบหายแล้วกู อืม ชิป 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 กีบ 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 อุ้ย โอ้ เดี๋ยว เลือด อ่ะ ไม่ไปเว้ย เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เพิ่ม attack speed รำคาญอีกกะโหลกนี่ เอาอีกแล้ว <laughs> สตันเอเนมี่ อุ้ย ใช่ไหม มันเป็นรองเท้าอันเดียวกันใช่ไหม ใช่ไหม ใช้เลขหนึ่งแล้วกัน อุ๊ย เออ จะตายแล้วกูเนี่ย เลือดเหลือสิบสอง มีฮิวไหมเนี่ย <laughs> มีแต่สตันเนาะ เพิ่ม attack speed make stun longer อ่า อ่า โอเค เดดบอท อ่า ฮิว แล้วก็ อันนี้แล้วกัน เอ้า ตายได้ไงอะ What งงว่ะ เล่นอีกรอบก็ได้มา เอเอามันโลมันโจมตีสองรอบมา ตีก่อนเออ เอาพิมพ์ไปฟักเอยูยูมีการดูสิบห้าโอ้ my god อ่าตัน เอาอยู่นะ เกือบแล้ว มีการต้องการ มีอะไรอ่ะมีถูกการที่ ฮิวฮิวเอ้าเดี๋ยว อ้าวไม่ได้หยิบมาหรอหรือว่าไงวะหรือใช้ครั้งเดียวสงสัยใช้ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่สั้นลองเถอะส่วนหัวเอาเลยอ่า เอากัน อะไรพี่เอง อ๋อ If you play inverter is for card get destroyed อ๋อก็คือครบสี่ใบก็ทำลายทำลายประมาณนั้น ก็นะ เดี๋ยวหายไป มันมีไหม สตาร์ทเลย โอ้ เอฟซีเอฟ อะไรเนี่ย เอาอันนี้ก็พออ่าโอ้ยเอาดูอะไร เอ่อสองอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้ What the What the heck ฮะ อืมแปลกๆว่ะ อืมทำไมมัน โอ้ โอ้เต็มไปหมดจะซื้อสักที สติล yes อ่าสอนอะไรฉันจะไปอ่าเดี๋ยวนี่แหละโอเคฮิวมาฮิวมา เดี๋ยวขอฮิวไว้นะ โอเคได้ โอเคเปิดมาพร้อม ที่แปดมือ อ่า รอรอรอแล้วกัน โกงอยู่นะไอ้ว่าคืออะไรเนี่ยสตันสตันสตัน อะไร เนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบดิ หรือว่าห้ามตี อ๋อให้จับเป็นไปอย่างเงี้ยเหรอประมาณนั้นปะ ไม่ใช่ตอนจบเฉลยเกมเป็นไวลงไวรัสนะร้องไห้เด้อ อุ้ย <laughs> แว่นตา บางทียิ่งเล่นยิ่งแปลกนะเฮ้ย ก็กลัวเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ย เกิดอะไรขึ้น เจอกับเขาคงไปได้ดี เจอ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  ชั้นโอ้โหมีต้องสี่ชั้นนี่ อะไร What is it เอาเฮียนี่มาอีกแล้วอีเฮียหนอนเนี่ยหนอนมาอะไร What the fuck คือกูเล่นไปอึ้งไปหลายรอบแล้วนะ เอาอย่างนี้กับกูใช่ไหม คืออีหยังวะนี่ เนี่ยตัวเหี้ยนี่อะไรเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมีความหมายอะไรวะเนี่ย คือ เริ่มจะไม่แน่ใจแล้วว่านี่เป็นเกมจริงๆใช่ไหมเกมจริงๆใช่ไหม ไป ว่าอยู่ไม่สามารถทำได้หรอกเกมเกมช้าได้แล้ว บางทีต้องขายตัวเนี่ยแม่ง อุ้ย เริ่มจากหนึ่งสตัน อ้าวไม่อยู่ไม่ตื่นมาว่างงว่ะ งงงงงงสตันอีกทำไมมา ต้องแหมเอาไป อย่างอย่างถึงที่ความการที่ดีกว่า เริ่มจากสตันฮีโร่ อืมบอกกันเจออะไรรอบมาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะ เกือบเกือบเกือบไม่ใช่เอาสตันอาร์ดีแท็กไว้มี ดีเฟนซีฟคือการตายตรงนี้คืออะไรป้องกัน ครับนักหมายเลย โอเค ดีไป โอ้โห อืมนั่งเดี๋ยว ไปอยู่กับคิดเดี๋ยวนี้ไปโทษเตอร์ ข้อที่สิบที่ข้อสิบไปแล้วเฮ้ยที่อะไรครับ เอาไหม มิวแทน อุ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ Return all damage แล้วทำไงอ่ะ โอ้โอ ชิบหายแล้ว อืม สู้ไงอ่ะ จะให้ฉันสู้ได้ยังไง เอ้ย แยกหมวดหมู่แล้วว่ะ อือใช้ตัวอะไรดีวะ เอ้ย เออ ดับเบิลโก บูเลต เทนอาร์ติแฟกฟูกิฟวันการ์ดรีโล ฮะ ทำไมไม่เห็นมีฟื้นคืนชีพเลยวะ เฮ้ย อืม เนี่ย ทำไมไม่ไม่มีฟื้นคืนชีพวะ เดี๋ยวนะ เออ ก็มีนี่ กูตายไปตอนไหนวะ เฮ้ย Hex Enemy เฮ้ย มีภาพปะวะ อะไรอ่ะ Exchange โอเค ถ้าตอบดีๆก็คือไม่ได้อีปรสิตมาฮะ โอ้ อีกบนี่ จะเป็นตัวพลิกชะตาหรือเปล่า มีปะวะ ไม่มีสตัน เอาชิบหายแล้วกู ตีสองรอบมา โอเค แตกไปซะ ปืน น้องปืน อ่า สตัน สตันฮีโร่ดิอันนี้ เดี๋ยวนะ ตบแม่งเลยแล้วกัน เนี่ย อืม โอ้เอ้ย เสกกบ ก๊อปอิกนอมี อะไร They are eating you from the inside ทำไมเกณฑ์ คืออีหยังวะนี่ อุ๊ยเหี้ย เกือบตาย Dead Bot เอาละ Dead Bot เหลือนิดเดียวเองอะ มาไปเรื่องอื่นไหม <laughs> ท้อแท้ ตัวอะไร หาอะไร คืออีหยังวะเนี่ย มีเนื้อเรื่องหรือเปล่า อ่า โอ้ อะไรก็ไม่รู้ หาอีกแล้ว ตอนนี้เหมือนมาดูแบบ เอ่อ ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะ อืม มันเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ คืออีหยังวะนี่ โอ้ เลอ อ่า The Dead Scene You see the อ่า No, this is at the อืม I can see my goal. What ไอ้นี่มาอีกแล้ว อย่างชอบ อะไรก็ไม่รู้ เอ้ย มาวิ่งเล่น ดีที่ไม่เจาะเกราะนะเนี่ย ขอชุดเกราะมาหน่อย อ่า อ้าว อะไรเนี่ย What ตัวล่องหนเหรอ เออ ตัวล่องหน <gasps> อย่างงี้ก็มีด้วย หลอนจังนะ เล่นเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งหลอน เอ้ย เดี๋ยว โอ้ อ้าว ทีนี้เสียงหายเลยกู โอ้ เมาส์ เดี๋ยว ทำไมเมาส์มันขยับไม่ได้วะ เออ ได้แล้ว อุ๊ย อ๋อ เปลี่ยนตัว อ้าว กดอะไรไป ชิบหายแล้ว อา ๆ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  นี่คืออะไรวะเนี่ย จำไม่ได้แล้ว อ๋อ เมกากาย สิบสามบล็อก ตึง ตึง ว้า นี่คืออิหยังวะนี่ เออ ประกบไปหลังสุดเลย เพิ่ม Attack Speed มา เพิ่ม Attack Speed โอเค มา โอ้ อะไรวะเนี่ย อ้าว กูก็ใช้การ์ดไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า เทการ์ดได้สองรอบ อ้าว แล้วมันมาโผล่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย อ้าว What the hell เดี๋ยวทำไมตีมันไม่ตายวะเนี่ยหาย ตกใจนึกว่าตีไม่ตาย คือยิ่งเร่งรีบยิ่ง คือยิ่งเร่งรีบยิ่งมีปัญหา ไอ้เหี้ยเผื่อใช้กบไป กูยอมแพ้นะ อะไร ก็ จบกันไปแล้วครับกับการสาธิตการเล่น Egg Hunt Sky ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันครั้งหน้า เจอกันนะครับ บ๊ายบาย รีบชิงก่อนแม่งเล่นไม่ผ่านสักทีจะร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs>